ทำอย่างนี้ครับ อุ้ย
Look at this dude.
วันนี้ผมอยู่ผมจิมสุริยะเชื่อว่าทุกคนที่เรียนหนังสือต้องมีการสอบและการสอบมันเป็นเรื่องที่วัดสติปัญญาใครที่ฉลาดเก่งๆตั้งใจอ่านหนังสือจนได้แต่จะมีคนที่หาวิธีโกงอยู่ตลอดเวลาแต่ว่าวันนี้เรามีคนที่เขา genius มากในการลอกข้อสอบและผมจะลองทำในบางอันเพื่อที่จะทดสอบว่าเฮ้ยแม่งจริงหรือเปล่าหรือว่าแม่งหลอกเอาเป็นว่าจะเป็นยังไงก็ไปดูกันเลยดีกว่าครับอันแรกเป็นคนที่ใช้ผ้าแปะแผลแปะแกล้งๆเนียนๆไว้และหลังจากนั้นก็มาเปิดดูในห้องสอบ อันนี้ผมว่าค่อนข้างเข้าท่านะครับเพราะว่าแผ่นมันใหญ่เนาะแต่นี่มันเหมือนแบบที่แปะปากตอนปวดฟันอะไรอย่างเงี้ยมาใส่ตรงนี้ก็จะแปลกๆเดี๋ยวครูขอดูแผลขึ้นมานักงานหยาบเลยนะตั้งใจปริ้นฉลากขวดน้ำให้มันมีรูปทรงเหมือนกับฉลากผลิตภัณฑ์จริงๆแต่ในความเป็นจริงนั้นมันคือเฉลยข้อสอบครับซึ่งถ้าครูคุมสอบเป็นครูที่ไม่ได้สอนวิชานั้นอยู่แล้วเขาก็จะไม่มีทางรู้ได้เดี๋ยวโอ้ my god ฉลาดนะเนี่ยในสมุดของทุกคนนะครับจะสามารถกดปากกาลงไปได้เราก็เนียนๆว่าเราเอาสมุดเปล่ากระดาษเปล่าเข้าไปเพื่อจะไปทดเลขอะไรแบบเนี้ยหลังจากนั้นเนี่ยเขาแอลกอฮอล์ลบแล้วก็ทำให้ลายมันหายไปแต่เมื่อเรามองผ่านแบบเงาไฟด้านบนที่ส่องลงมาเฮ้ยโพยล้วนๆเลยแหละแล้วครูก็จะจับเราไม่ได้วู้นี่จะใช้ได้นะแต่ถ้าเขาเอากระดาษเข้าไปทดได้อาจารย์ก็น่าจะตรวจกระดาษอยู่มั้งก็เนียนๆไปก่อนอาจจะยากนิดนึงนะนั่นแหละครับทุกคนหลังจากที่ทุกคนบอกว่าผมเนี่ยไม่ค่อยทำตัวออกมาอยู่ข้างนอกมากคนอยากจะเห็นว่าร่างกายผมจะเป็นยังไง เป็นไงล่ะ วันนี้ยูนิฟอร์มกูจัดเต็มมากเหมือนนักเรียนเลยแต่ว่าเสื้อมันอาจจะดู นิดนึงนักเรียนม.ปลายนะอย่าให้มันเป็นม.ต้นเลยทีละอันเลยเรามีอุปกรณ์น้ำโค้กแอลกอฮอล์ปากกงปากกาแล้วก็สมุดอันแรกนะครับเขียนลงไปในนี้สมมติอาจารย์เขาบอกว่าเอาสมุดเข้าไปในห้องสอบก็ได้ผมก็จะเขียนเข้าไป
A กำลังสองบวก B กำลังสองเท่ากับ
เขียนแบบนี้ปุ๊บถ้าเกิดว่าเดินถือเข้ามาอย่างนี้อาจารย์รู้เขาก็ใช้แอลกอฮอล์ เอาแอลกอฮอล์มันลบให้มันหายไปมันหายได้จริงเหรอวะ ถูเนียนๆมันก็ออกอยู่นะอุ้ยแต่ว่ามันเละอยู่ สวัสดีครับอาจารย์สมุดเข้ามาทดเลขเฉยๆครับไม่มีอะไรเลยไหนขอตรวจสิ ถ้าถามผมนะอันนี้อาจารย์ปล่อยเข้ามาขนาดนี้แล้วผมว่าไปทำกับหน้าอื่นก็ได้เคยเห็นป่ะเกมอันเนี้ยสมมติเราเขียนลงไปแบบเนี้ยปึ๊ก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 ผมชอบคุณครู <laughs> ป้าผมชอบคุณครูก็จะอยู่ตรงนี้พอเราวิบแวบกับแสงเนี่ยมันก็ตรงคอนเซปต์เขาเลยอันนี้ก็เหมือนกันพอเราวิบแวบกับแสง มันก็จะชัดเจนขึ้นมานะครับถือว่าเป็นการโกงที่ดีใช้ได้นะครับได้หรือเปล่าวะลองคอมเมนต์มาดูคนต่อมาครับเขา genius มากในวิชาคณิตศาสตร์ที่เขาให้เอาเครื่องคิดเลขเข้าไปได้เอามือถือยัดเข้าไปในเครื่องคิดเลขอีกทีโอ้ my god เข้ามือถือเข้าไปแทนเครื่องคิดเลขแล้วก็เอาเศษข้างบนไปโหมะไว้เพื่อเนียนๆว่ามันเป็นจอของเครื่องคิดเลขกันนะอู้ทุกคนอันนี้ advance มากคือเนียนใส่เสื้อกันหนาวมาเอามืออยู่ข้างล่าง มือปลอมๆที่อยู่ด้านบนเพื่อนผมก็เคยทำแบบนี้แต่มันโดนจับได้แสดงว่าอาจจะใช้ไม่ได้กับคนไทยครูเนี่ยจับผิดเราตลอดเวลาโอ้ยมองเผินๆคุณอาจจะคิดว่าเป็นลายเล็บแต่เมื่อคุณเดินเข้าห้องไปแล้วอ๋อมันคือโพยมันคือสูตรต่างๆที่คุณจะเอาไปใช้ได้จริงแต่อย่างนี้เนี่ยอาจจะไม่ผ่านกับครูไทยนะครับเฮ้ยหรือว่าใช้ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน คนที่ใส่เสื้อกันหนาว อันนี้เพื่อนผมก็เคยทำแล้วผมคิดว่ามันได้นะครับว่าคุณใส่เสื้อกันหนาวที่เปิดขอบแขนได้ และจังหวะที่อาจารย์กำลังงงๆเนี่ยคุณใส่กระดาษเข้าไปแบบนี้ A B C D สุดท้ายแม่งรอดเฉยเลยสมัยที่เราทำก็ม.1 ม.2 แต่ช่วงมหาลัยนี่แม่งหนักอะไรแบบนี้จะค่อนข้างยากถามว่าผมเคยเรียนไหมก็เคยได้ยินมา นี่ครับทุกคนอันนี้ advance มากเขียนตัวหนังสือด้วยปากกาหมึกดำครับและเอาเข้าไปในห้องเรียน ใช้ได้จริงๆเหรอเราจะต้องไปหลอกเหรอเนี่ย <laughs> ผมคิดว่ามันไม่น่าจะใช้ได้หรือเปล่าเนี่ยใครจะรู้นั่นแหละทุกคนหลังจากดูตะกี้นี่อีกอันนึงเอาตรงๆผมไม่รู้จะใช้ได้จริงหรือเปล่าใช้แบบเย็นไม่ได้นะครับเพราะมันจะมีไอ้น้ำออกมาเราจะเขียนไม่ติดก็มีปากกาดำเขาใช้ปากกาดำอันนี้สังเกตมันจะมีช่องว่างอยู่ทำอย่างนี้ครับ อุ้ย
Look at this dude.
พอมันมีช่องตรงล่างเยอะๆเราจะเขียนสูตรลงไปได้เนี่ย a กำลังสองบวก b สูตรเดิมเลยเฮ้ยนี่แล้วเราคว่ำปึ๊บเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเย่เย่เย่หายหมดเลยไม่เหลือเลยทุกคนพอระหว่างที่กำลังนั่งทำข้อสอบอยู่กงบงเกรงสกรงบงเกงก็มองอาจารย์ a กำลังสองบวก b กำลังสองเท่ากับ a บวก b กำลังสอง very good
อาจารย์เขาให้เอาอันนี้เข้าด้วยเหรอพี่
นี่คือสิ่งที่กูกำลังคิดอยู่เลยเงินน้ำโค้กก็ไปกินเลยนะอาจารย์กำหมัดเลยผมก็เลยมีอีกวิธีทุกคนอันนี้ advance คิดเองเว้ยคิดเองทุกคนจะเห็นแบบนี้น้ำทุกขวดจะมีฉลากเขาเรียกอะไรวะสลากเขาเรียกอะไรนะเกม
ฉลาก
ปลาฉลากอะนะน้ำปลาฉลากสมมุติมันเป็นน้ำเปล่านะอันเนี้ยแล้วครูจะให้น้ำเปล่าเข้าไปได้
A บวก B กำลังสอง
แล้วก็ห่อเว้ยปึ๊บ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 พอถึงโจทย์ข้อที่เราทำไม่ได้ก็แม่หิวน้ำจังเลยครับอาจารย์ขอกินหน่อยนะแล้วก็ดื่ม มันจะโผล่ตัวเลขที่เราเขียนไปขึ้นมาแต่อันนี้ไม่เห็นหรอกแต่ทุกคนเข้าใจแหละว่าแม่งจะโผล่มาเป็นตัวเลขเอากูต้องกิน เห็นตัวเลขแวบๆปะมันจะมีข้างในเนี่ยก็สามารถใช้ได้พออย่างนี้ปุ๊บอาจารย์รู้แล้วนี่ผมช่วยบอกอาจารย์หรือเพื่อนๆที่เป็นครูอาจจะต้องเช็คนิดหนึ่งเพราะแม่งมีหลายอย่างมากในคลิปนี้ที่เด็กจะโกงได้อย่าคิดว่าน้องๆดูได้คนเดียวอาจารย์ก็ดูจ้องเราด้วยคนนี้เขา advance ขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งเขาเอากระดาษโพยเอามายัดใส่นาฬิกาคือยอมถวายนาฬิกาไปเลยพูดกันจริงๆไม่โลกสวยอะไรทั้งนั้นนะครับคนบางคนสามารถยอมเสียนาฬิกา1เรือนเพื่อที่จะใส่โพยแบบเนี้ยผมว่ามันเป็นไปได้นะเว้ยผมอยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกเนาะไม่อยากให้เอาไปทำตามจริงๆเพราะครูไทยค่อนข้างที่จะตรวจละเอียดมากๆอันนี้นะครับเมื่อคุณได้ข้อสอบมาแล้วคุณรู้ตัวว่าคะแนนไม่ดีไปโชว์พ่อแม่พ่อแม่ว่ามันต้องมีวิธีการที่จะปรับเปลี่ยนให้คุณได้คะแนนที่มันดีขึ้นเปลี่ยนเกรดของคุณให้กลายเป็นเกรดที่ดีได้สมมุติอาจารย์ให้เกรดมา A บวก B บวก C บวกไม่มีปากกาแดงเพราะงั้นเราจะทำปากกาดำ
B F สามตัวนี้
โอเค ทุกคนเข้าใจ concept ได้เกรด C มาใช่ป่ะฝังคะแนน100แม่งเลยลำบากนะคนถนัดซ้าย C เขาวงเว้ยวงให้เป็นวงกลมอะแล้วก็เขียน A ข้างในโอ้โห School Hack เป็นไปได้ส่วน D มันขีดลงมาแบบนี้ปั๊บ Avenger Assemble เลยเฮ้ยคุณได้ A บวกหรือคุณเขียนตรงนี้ก็ได้ A บวกส่วน F บวก เนียนปะวะ แล้วมันเดี๋ยว F ลืมไปแล้วเนี่ยก็อย่างนี้แล้วก็บวกอย่างนี้แล้วก็แบบนี้เอาจริงๆมันไปใช้ช่วงมหาลัยนะครับ A B C D อย่างเงี้ยหรือไม่ก็วิชาภาษาอังกฤษเกรดคนไทยทุกคนก็รู้อยู่มันมีหลายแบบมากเพราะงั้นผมบอกเลยว่าอันนี้แม่งใช้ไม่ได้จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วแค่เปลี่ยนด้านบนเนี่ยไม่ได้ช่วยให้เกรดจริงๆเปลี่ยนนะถ้าคุณติด F จริงต้องไปยื่นเรื่องนู่นนี่นั่นสุดท้ายพ่อแม่ก็รู้อยู่ดีต้องขอตังค์ไปยื่นแก้วิชานั่นแหละครับทุกคนคือจริงๆเราทำเพื่อความสนุกทุกคนเดี๋ยวไปดูในคลิปต่อต่อมาคือขั้นที่ advance มากกว่านั้นครับทุกคนเคยเห็นแว่น3มิติใช่ไหมจะมีสีน้ำเงินกับสีแดงตรงนี้เนี่ยสามารถใช้แทนได้สมมุติว่าคุณเขียนตัวหนังสือ2สีใช่ไหมคุณใส่สีน้ำเงินสีน้ำเงินก็จะหายไปคุณจะมองเห็นแต่สีแดงแต่ถ้าคุณใส่สีแดงสีแดงก็จะหายไปคุณจะมองเห็นแต่สีน้ำเงินซึ่งมันใช้กระดาษได้คุ้มมากสำหรับอาจารย์ที่แบบกูให้จดเข้าไปได้แค่หน้าเดียวนะ <laughs> จัดไปเลยจ้าเหมือน2หน้าเขาให้หน้าหลังได้แล้วเหมือน4หน้าไปอีกนี่ผมว่าใช้ได้แต่อาจจะต้องพกเลนไปอาจารย์ก็จะแบบจะเอาเลนมาทำไมล่ะนักเรียนระวัง <laughs> เหมือนเดิมครับเสื้อกันหนาวแต่ว่าคนนี้เขาขั้นกว่าโดยการที่ใช้มือปลอมดูเหมือนจริงมากอย่างแรกเลยคุณไปหามือปลอมมาจากไหนผมไม่คิดว่าการทำแบบนี้แล้วมันจะใช้งานได้จริงอ่ะมือปลอมมันหายากนะน้องสาว advance มากแต่ผมว่าใช้งานไม่ได้กับประเทศไทยเพราะเขาถักผม dreadlock มันเรียก dreadlock หรือ dreadlock ผมไม่แน่ใจเอากระดาษไปยัดบนผมแล้วพออาจารย์ว่างๆเราก็ดึงมาแล้วก็แอบดู แต่ก็ต้องระวังนะครับที่อาจารย์จะหันมาแล้วแบบเฮ้ยผมเธอมีอะไรขาวๆอ๋อผมหงอกอาจารย์ตีด้วยไม้เรียวแล้วปรับเธอตกด้วยอันนี้ใช้งานไม่ได้จริงแต่ฝรั่งเขาใช้ได้คือรองเท้าที่เป็นตารางธาตุผมไม่แน่ใจคุณครูจะอนุญาตให้คุณเอาเข้าไปเพราะว่ามันต้องผ่านการตรวจร่างกายก่อนที่จะเข้าห้องสอบและแบบนี้เนี่ยโอ้โหแตกตั้งแต่ก่อนเข้าแล้วเผลอๆครูยึดรองเท้าไปด้วยร้องไห้ให้แม่ซื้อใหม่แม่จะตีกระบาลเอานะ <laughs> เคยได้ยินคำนี้ไหมครับที่ที่ปลอดภัยที่สุดคือที่ที่อันตรายที่สุดและที่ที่อันตรายที่สุดก็คือที่ที่ปลอดภัยที่สุดสูตรเคมีชีวะแปะไว้หลังโต๊ะเลยแล้วใช้แว่นตาหรือแว่นขยายในการส่องเอาเองผมว่าอันนี้น่าจะใช้ได้จริงมากที่สุดนะครับที่เหลือก็ต้องไปเพ่งกันเอาเองแล้วสายตาไม่ดีก็จบไปซวยโอ้ทุกคนอันนี้ advance ไปอีกขั้นยางลบที่ผ่าครึ่งไว้และด้านในมีกระดาษคำตอบว้าวเอาจริงๆยางลบมันจะมีกรอบของมันใช่ป่ะที่แบบกึกกักออกมาได้อันนี้เขาก็อาจจะคล้องไว้ด้านนอกแล้วพอถึงเวลาเขาก็ดึงออกแล้วก็ เคยมีคนลองไหมครับอย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่าลองแล้วเป็นยังไงนะอันนี้ผมว่าน่าจะมีคนลองนะแต่ผมเพิ่งเคยเห็นนี่แหละครั้งแรกซ่อนไว้ในซอกเล็บ Oh my god ผมว่าหลายๆอย่างมันใช้ไม่ได้ในประเทศไทยว่ะเล็บยาวขนาดนี้อันดับแรกครูไม่ให้เข้าห้องสอบเธอไปตัดเล็บถ้าเธอไม่ตัดเล็บจะไม่ให้เธอสอบอะไรแบบเนี้ยรู้ว่าจริงๆแล้วเขาก็ผ่านการคิดมาหมดแล้วว่ะผมถึงรู้สึกว่าไอการโกงต่างๆแบบเนี้ยแม่งทำไม่ได้ไม่รู้เหมือนกัน วันนี้ทำไมกูเหมือนบ่นอะไรสักอย่างเลยทุกคนผมขอโทษนะครับผมจริงจังมากกับการทำคอนเทนต์นี้เพราะถ้าใช้ได้จริงเดี๋ยวโดนดราม่าอีกต้องบอกว่าเพื่อความบันเทิงนะครับโอเคนั่นแหละครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ไว้ด้วยนะครับใครเคยลองทำวิธีไหนอย่าลืมคอมเมนต์กันมาหรือมีวิธีที่ create แล้วมันใช้ได้จริงเอ้ยเคยลอกข้อสอบหรือเปล่าเนาะแบบส่งซิกให้เพื่อนแค่นี้ก็พอแล้วไม่ต้องโกงขนาดนั้นหรอกขอให้ทุกคนสนุกกับคลิปนี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ไม่ดราม่านะครับ